สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมา บอกเล่าเกี่ยวกับ ความรู้สึกหลังเล่นลียอง THURAM นะครับร่าง Team of the Season ที่มาในตำแหน่ง แบ็คขวานะครับ คือก่อนหน้านี้มาในกิจกรรม TY นะแล้วเขาก็มาในตำแหน่งของ Center Back นะครับรู้สึกว่าเสียของมากแต่ว่า จุดเด่นของ THURAM มันเป็นเรื่องของการเข้าสกัดการพุ่งเข้าสกัดแล้วก็ความเร็วนะครับแต่ตัวอาจจะเล็กหน่อยซึ่ง THURAM เนี่ยข้อดีอย่างมากเลยคือ คนมันรู้กันนะรู้กันหมดอะว่า ถ้าเกิดเจอ THURAM เนี่ย มันอันตรายมากคือ โอกาสที่จะโดนแย่งค่อนข้างสูงนะเหมือนเจอไมคอนตอนแรกๆครับที่ไอ กิจกรรมฉลองครบรอบของ FC มา ไมคอนร่างนั้นเก่งมากซึ่ง THURAM ร่างนี้ทำได้ดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีกว่าเลยนะครับ THURAM เนี่ยถ้าเกิดใครเปิดได้นะใครดวงเฮงๆนะโหอิจฉา พูดแล้วก็เศร้านะอยากได้บ้างคือ THURAM เนี่ยถ้าเกิดใครเปิดได้นะครับผมแนะนำให้อัพเป็น เกมรับล้วนนะคือ เอางี้ คือตัวมันอะปกติคือมันก็วิ่งเติมเกมรุกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ THURAM อะคือเติมเกมรุกแล้วด้วย speed ที่เขามีนะมันลงเกมรับเร็วแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเติมเกมรุกแล้วอะ บางทีมันเสียจังหวะแล้วก็ปีกซ้ายเร็วๆตอนนี้มันมีเยอะอองลีร่างเก่าก็ยังเร็วอยู่นะครับแล้วก็เอโต้อย่างเงี้ยริวัลโดอย่างเงี้ยคือ ผมว่าเล่นเกมรับดีกว่าให้มันไม่หลุดตำแหน่งนะ ผมแนะนำเป็นเกมรับนะครับ อันนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะ แล้วก็ ตอนนี้ราคาในตลาดค่อนข้างแพงมากอยู่ที่ 7,800M นะครับ 7,800 ล้านนะไม่ใช่ 7,800 ล้วนไอ้ 7,800 ถ้วนนะ 7,800 ล้านก็ จับต้องยากไปหน่อยนะครับเอาเป็นว่า นักเตะ TY ตอนนี้คือแล้วแต่คนดวงเฮงนะ คือถ้าคุณดวงดีก็ ยินดีด้วยแล้วก็ ผมมาแนะนำวิธีการเล่นนะครับใครที่ยัง ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงลองเอาแนวทางของผมไปเล่นดูคือ THURAM ด้วยความที่มันเร็วมากอ่ะผม กดให้เพื่อนเข้ามาซ้อนนะ แล้วก็วิ่ง THURAM อิสระเลยวิ่งไปดักทางวิ่งไปอะไร รอให้เขาเลี้ยงมาถ้าเขาไม่เลี้ยงมาเดี๋ยวเขาก็ วิ่งไปเจอเพื่อนเราที่เรากดเข้ามาให้มัน double team นะครับก็ประมาณนี้นะครับการเล่น THURAM ก็ ค่อนข้างเก่งเก่งมากแล้วก็ผมไม่รู้มันจะรีวิวไงมีคนขอให้ผมรีวิวแต่ว่า คือตัวผมเปิดไม่ได้นะครับก็ต้องไปเล่นใน Scouting Camp นะก็ได้ประมาณนี้ครับอยากลองแต่ว่าตัวพวกนี้คือ Manager ไม่ต้องตั้งคำถามกับมันหรอกนะครับคือ Manager มันเก่งอยู่แล้วนะ OVR 109 เนี่ย ถ้าเกิดเป็นตำนานตัว top ของกิจเนี่ยเล่นใน Manager ได้หมดทุกตัวนะครับโดนมาแล้วครับคือเก่งมากๆแล้วก็ ขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ